มาถึงก็ ขั้นแรกต้องปล้นก่อนนะครับเป็นวิสัยทัศน์ของโจรที่ดีครับ
Not the fleetest.
เรียบร้อยครับปล้นครับ
It's an all.
อ่า อ่าของของไหนไม่ใช้ก็ใส่ ใส่นี้ไว้แล้วกันมันเกะกะครับ อืม มาถึงตรงนี้แล้วอ่าขึ้นรถไปที่เมืองอะไรวะแป๊บ เมืองวินเฮมครับผมตรงนี้จะมี quest อ่าเป็น Brotherhood อยู่ครับ
Need a ride? Where do you want to go?
วินเฮม ยี่สิบเหรียญ
Climb and back and we'll be off.
นั่นเอง อ่า
Ever been to Windhelm?
ใช้บริการนะครับผม
Oldest city in Skyrim by some account.
ขนส่งมวลชน ครับ
They say the big old palace there was built by
อ่าโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเมืองวินเฮมกันแล้วนะครับ save กันนิดนึงครับผม ย่องครับย่อง ชู อ้าวกำ
You have committed crimes against Skyrim and her people.
พอมาถึงปุ๊บก็โดนจับปั๊บเลยครับ <laughs> เป็นโจรย่องเบาที่อนาถมากครับ ย่องครับ
Where's these vampires coming from? By the order of the Jarl, stop right there.
เอา โอ้มันก็ เกินไปไหม เอา กำ
By the order of the Jarl, stop right there.
<laughs>
Dragons breathing fire in the
โอเคครับ level up ครับผม อ่าคือ pocket level ห้าสิบสี่ sneak level ยี่สิบยังไม่ได้อัพ light armor ไม่อัพดีกว่าเพราะพยายามจะไม่โดนตีอยู่แล้ว อันนี้คราฟของดีกว่าครับ Steel Smith ตอนนี้เราสามารถย่อยของที่เป็นของ steel ได้แล้วครับผม
I... Vampires brazenly attacking people on the street. It's the end of the world.
โอเคครับเห็นสาวๆเดินผ่านนะครับไม่ได้ครับต้องล้วงครับ
Horses.
สาวเดินผ่านก็ไม่ ได้ครับต้องล้วงครับผม
All day long. Do you have any idea how dull horses are?
You think I'm afraid of you?
หืม เสียงคนไล่ฆ่ากันตรงไหนครับ โอเค ไม่มีใครเห็นละ
Sweet mother, sweet mother, send your child away.
โอเคครับ เราจะมาเริ่มต้น quest
Send me unworthy into baptized in blood and fear.
Brotherhood กันนะครับ เฮ้ย นายทำไรอ่ะ
Finally! It worked!
เขากำลังพยายามชุบชีวิตใครบางคนอยู่ครับผม
I did the Black Sacrament over and over with the body and the face. You don't have to say anything. The head missed.
เด็กคนนี้มันจะ จ้างเราไป
So I ran away and came home and performed the Black Sacrament.
สังหารคนบางคนนะ ครับผม
Now you're here, and you could kill for all the kind.
ได้เลยครับ หลังจากรับ quest ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ไปฆ่าคนตามที่เขาบอกครับผม นี่เป็นการเริ่มต้นเข้าคิวนักฆ่าครับ จุดมุ่งหมายของเราที่จะไปตอนนี้ก็คือไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ก็คือ Innocent Lost อ่า quest อยู่ที่เมืองลาเฟนนะครับผม ไป เดี๋ยว travel ไปเมืองลาเฟนกันเลยครับ ไหนวะ เฮ้ย รถขนส่งอยู่ไหน อ่า ตรงนั้นครับ ขนส่งมวลชนครับ ส่งผมที่เมืองลาเฟนหน่อยครับ ผม
Where do you want to go?
ลาเฟนนี่ อ่า
Climb and back and we'll be off.
ลิฟเทน ลิฟ ลิฟเทน ลิฟเทน โอ เค
If you've never been to Riften, be sure to visit the Blackbriar Mead. You mugs of that and you'll forget all.
คุณมาสเตอร์มาร์คครับผม มีคุกค้าเข้ามาครับ
ความเชื่อ
คอมเซเรียครับ อ๋อ
น้อง อ่ะมีอะไรคุยกันเนาะ
ไม่ ไม่ ไม่เสียเงินครับ อยู่ในประกันครับผม
Hold there. Before I let you in, for the privilege of entering the city.
อะไรอ่ะ จ่าย จ่ายแท็ก ไม่จ่ายครับ โอ เค
Your voice down. You want everyone to hear you?
นี่ไถตังกูเลย
I'll let you in.
เสียบเลย
Take my advice.
อะไร แข่งวันไหนวันอังคาร
I had another run-in with the Thieves Guild.
I don't know you.
อ่าวันนี้ก็ต้องงานปะล่ะ
You and Riften looking for trouble. That's the last thing the Blackbriars. The Blackbriars. Me?
อ่าอันนี้ไปชนเข้าคิวครับ
I'm Maul.
ผม
I watch the streets for 'em. Then you're stupid. You better.
They represent the reason I'm here.
Hey, you!
I can't...
Get over here. I want to talk to you.
I'm really getting tired of your excuses.
แต่คนไทยมาหางานภาษาไทย
When you borrowed the money, you said you'd pay it back on for double the usual fee.
ตอนนี้ยังไม่ว่าคุยกับแกเว้ย
เอ้าแล้วมันย้ายตัวกูใน safe zone ออกมาหาพ่อข้างนอกเซฟเนี่ย
โอเค ย่องครับ
เมื่อคืนเว้ยเจแมนเล่าเรื่องนั้นให้พี่มันฟังไอ้สัตว์พี่
Those who shirk their duties will get an extra beating.
มันด่ากูโง่
Do I make myself clear?
Yes,
Yes,
Growler.
ออกไปหาแล้วมั้ง
แล้วมึงไปฟังโง่อะไรแหละ
No more talk of adoptions. None of you riffraff
ครับรู้สึกว่าเชียงรายจะมีพายุเข้านะครับ
เรื่องมึงไอเนี่ย
Nobody needs you.
เริ่มมีลมกันโชกแรงครับผม
Nobody
ไปโพสหน้า วอ
That, my darlings, is why you're here.
หาคนเข้าแกะ หาแกเข้า
Why you will always be
วี ดี เอส แล้วมันบวกบวกบวก
the day you come of age and get thrown into that wide,
นะ
กำลังบ่น อะไรอยู่ไม่รู้ครับ
horrible world. Now, what do you all say?
We love you, Growler. Thank you for your kindness.
ดันโพสดันโพสหน่อยดันโพสหน่อย
That's better. Now scurry off, my little gutter snipes.
อะไรอะไรกำลังจะเล่น
ไม่ใช่คนนี้ใช่ไหม
คลิป ไอ เอส แอล เอ ไง ไอเบนซ์ เอ ที เก้า มันก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ได้เล่นครับ
เรียบร้อยครับกลับไหนๆก็ตายละขอแล้วกัน
Someone has killed Grelod!
อืมเก็บหญ้าครับผมเก็บหญ้าวาร์ปครับโอเคไปรายงานให้เด็กน้อยที่จ้างเราเมื่อกี้ครับว่าเราทำงานสำเร็จแล้วครับผม
อะไร ยัง
โอเคอุโมงค์นี้ครับเฮ้ยทางนี้ฝนตกครับผมตอนนี้ยังแรงครับตั้งสู้ๆเลยครับผม
Well, well,
อ่ะชิ้นนั้นตายแล้ว ครับ
just like I promised. This should fetch you a nice price. Oh, thank you. Thank you again.
อืมโตมาคงจะเป็นนัก ฆ่าแน่ๆครับ
I have the time.
มันก็ใช้ตังค์เก่งครับ ผม
You know.
ดันแล้ว
ตังค์ก็ไม่ให้สักบาทอีกนะฮะครับผมจ้างค่าฟรีครับ
มึงบอกมึงควายมาก
เรียบร้อยโอเคครับตอนนี้เราทำ quest อ่าแรกสำเร็จแล้วนะครับต่อไปก็คือรอระหว่างรอเนี่ยเราก็ทำ quest หลักกันไปครับผมไปทำ quest หลักกันดีกว่าไปริเวอร์วูดครับจนกว่าจะมีคนมาส่งจดหมายรูปรูปมือครับผม ตอนนี้ก็ทำ quest กันไป
น่าจะมูฟไปมูฟมาทำไมวะ
Hello
Heard they're reforming the Dawnguard. Vampire hunters or something.
ไอ้เหี้ย
ผมจำได้ว่าเมืองนี้นะครับ มีคนหนึ่งคนหนึ่งครับที่เก็บอาวุธสุดยอดไว้อยู่ครับผม
ไม่ให้หมดเลยสัตว์
บ้านหลังนี้ครับ เราต้องไปหลอยอาวุธของเขามาครับ ไม่ใช่ครับ กฎของการเป็นโจรนะครับ คือห้ามขโมยแล้วต้องห้ามโดนจับนะครับ ถ้าโดนจับเมื่อไหร่คือของที่ขโมยมาเนี่ย จะกลับเป็นสู่เจ้าของครับผม
We got rooms and food. Drink, too. I cook. Ain't much else to...
โอเค ตอนนี้
รู้ไหมไอเทมมันปั๊ม
You're that visitor been poking around.
มันมันให้ฟินิชเติมให้ฟินิชที่เกิดให้มันปั๊มไอ้
นายมี
ไอ เอ เอส เอส อะ
ธนูเอลดาบเอล
ยาวติดแรงสิบเลย
อ้าว เลือกได้อันเดียวเหรอ เออทำธนูออกแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
จำธนูกับมีดอะไรหายากกว่ากัน มีดน่าจะทำเองได้ครับ โอ้โห
เอาไป จะบอก รวมทั้งหมดเลยนะ ทำไมมีน้อยวะ
โอเคครับ
กูเกิดมากูมี เอ็ม หนึ่งเจ็ดแล้ว
สมิธยังไม่ถึง Heavy Armor บล็อกไม่เอา ดาบไม่ถึงไหน
เอ้า
สเน็ก
กูโกหกมึงทำไมอ่ะ
พ็อกเก็ตก็ไม่ถึงไหน
ก็กูโกหกมึงทำไมล่ะกูเกิดมานอนหลาดกูวิ่งมานอนหลาดกูได้
โอเคตอนนี้ยังไม่เพิ่มแล้วกัน
เอ็ม หนึ่ง อ่ะ อ่าแล้วแต่แล้วแต่ตอนกูอยู่นี่ก็แล้วแต่ มึงไปถามหมอแคนดิดิมึงมึงเข้าไปหาจีจีน่าดิ บียู โอเคแม่ อีเหี้ยนะ ซื้อเสร็จไล่เลย
อืม
ไอ้เหี้ยอ้วนไม่ออกไอ้เหี้ยอ้วน
อ่ารู้สึกว่าเราต้องต้องต้องข้ามฝั่งไปทางนู้นนะครับ อืมมีป่าตรงนู้นครับผม
เล่น ใจหม่อมยังไม่เล่น
You friend, may you die with a sword in your
ว่ายน้ำไปปื้อปื้อปื้อไม่ได้ว่าย save เป็นระยะครับผมเกมนี้มัน bug เยอะครับ อ่า น่าอยู่แถวๆนี้ ทางขึ้นอยู่แถวไหนวะ อันนี้ขึ้นได้ไหมเอ่ยไม่ได้ ตรงนี้เหมือนจะมีทางขึ้นนะครับผม อ่า อ่าลองเอา item ใส่ weapon ธนู เอ็ม เอ็กซ์ สิบ สิบสอง อ่าเมื่อกี้เราได้มาเมื่อกี้สิบสามครับผม อือฮึ อ่าตั้งให้เป็นหนึ่งด้วยอ่ะหนึ่ง
อะไรนะ
โอเค ดาบเป็นสอง อ่าโอเคครับ เมื่อใช้ธนูเราก็ต้องใช้มุมนี้ครับผม ทดสอบครับ ลูกธนูยิงไรเด้งได้ด้วยโอ้โหสุดยอด ไอ้ที่ได้ยินเสียงซ่าๆอย่างนี้คือไม่ไม่ได้เสียนะครับแต่เป็นฝนตกครับผม เฮ้ยเจอแร่ ขุดดิ ดูไหมเรา ฟอก ฟอก เรียบร้อยครับขุดหมดเรียบร้อยแล้วนี่อีกอันหนึ่ง ขุด ของฟรีมีไว้ขุดครับ อืม โอเค ย่องต่อละ save ก่อนเพื่อความชัวร์ครับผม อ่าเจอ อ้าวเฮ้ยมันเห็นเราได้ยังไง
ใครยิงมึง
ชีพหาย โอเค
You picked a bad time to get lost, friend.
อ้าวกำมา
Die already so I can take your stuff.
โอ้ นี่แน่นี่แน่นึกว่าครูไม่สู้เหรอ โถ่เอ้ย อื หนังนี่ไปถลกเอาเป็นหนังได้ครับ อ่าเหล็กนี่เอาไปทำเป็นหลุงเหล็กได้ครับผม มา อุ้ย เราเป็นสายบู๊สายบู๊ก่อน นี่แน่นี่แน่ ธนูแล้ว แน่แค่ไหนนี่เนี่ยจับกระคอเสียบหัวใจสิบแปดบวกห้ามดูครับผมอายุต่ำกว่าสิบแปดบวก หนังเพียบครับ เดี๋ยวเราไปหลอมเป็นอ่า เอาไปทำเป็นเกาะทั้งหมดครับผม โอเค แต่ดูเหมือนข้างบนจะมีไอเทมนะครับ อืมแมนออฟพาราไซ ไป save ก่อน เดี๋ยวเราบู๊ครับช่วงนี้เราบู๊นะครับผม เรายังไม่ stealth ครับ ย่องไปก่อนนะครับผมอ่ะ มันจะมี ย่องไว้ก่อน โอเค ได้ skill ย่องเพิ่มครับผม เอา เห็นไวเงี้ย ให้ให้กันย่องบ้างดิให้กันย่องบ้าง อืม ไหนอีกตัวหนึ่ง อ้าว หนังหนังเก็บหนังก่อนครับมงกุฎครับโอ้โหรวยเนี่ยใส่มงกุฎมงกุฎ ครับ เซ็ตหนังครับ วิ่งวนลบลูกกระสุนชั่วชั่วชั่ว ชั่ว นี่เนี่ยเสียบเข้า ไหปลาร้าครับผม ตายทันทีครับ มีชุดหนัง เก็บครับผม โอเค save ก่อนนะครับเอาชุดหนังพวกนี้ไป หลอมเป็นชุดเป็นของนะครับ แล้วเข้ามาผจญภัยกันต่อครับผม ไม่ใช่อะไรหรอกครับของมันเต็มครับ เก็บ
Got some good pieces out.
อ่า เอาของทั้งหมดมาถัดลงครับผม ได้เหล็ก จากมีดสั้นนะครับผมที่เก็บมาได้เมื่อกี้
อ่ะ บอบอบอกินแกมันคือ
โอเค
อ่า
iron gauntlets ครับผม pickaxe ไม่นับครับ iron boot ได้สามเหล็กสามอัน
โอม
อ่าไม่เอาไม่เอา
ไอ้สัตว์โอม
iron helmet ได้เหล็กหนึ่งอัน เกราะได้เหล็กสี่อัน แหวนได้เหล็กได้ steel สาม dagger ได้ steel
ผมน้ำหน้า
อืม
พี่มีวิธีแก้
steel sword ได้สอง
ไม่ได้ต่อ หน้าแก๊สมันไม่มันแบนมันไม่ให้เล่น
steel mace steel shield great sword นะโอเค
ไอ้ฮันเตอร์เกมรอบที่สองไง
I've been looking for you. Yeah, got this one. Don't know.
ฮะผมได้จดหมายแล้วครับผม
ไอ้ ติดต่อก่อนถ้าติดต่อเสร็จปุ๊บมึงก็เล่นได้
จดหมายเขียนว่าอย่างนี้ครับ
เออ เพราะรอบนี้มันบอกมันแบบ
อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
เราแบบเยอะๆคนไม่เยอะกว่ารอบที่แล้ว
อ่า พวกเรารู้โอ้โห แค่ไปฆ่าคนคนเดียวนี่มีคนรู้ทั้งบ้านทั้งเมืองครับผม